นำเสนอโดย Man City Fan Thailand วันนี้คนที่แอดมินจะพูดถึงจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากกองหน้าร่างยักษ์จอมถล่มประตูของเราที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุด เรียกว่าเอาช้างทั้งโขลงมาฉุดก็เอาไม่อยู่ เราจะพาไปดู 15 สิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับเออร์ลิงเบลฮาลันด์ กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือเป็นหนึ่งในแข้งแถวหน้าของโลกลูกหนังทุกวันนี้ คุณรู้จักเขามากแค่ไหนมาเช็คกันได้ที่นี่ 1. เกิดมาเป็นนักกีฬา ฮาลันด์เกิดในครอบครัวทั้งพ่อและแม่ต่างเป็นนักกีฬาชั้นนำทั้งคู่ พ่อของเขาเอาอิงเก้ฮาลันด์เป็นนักเตะอาชีพที่เล่นให้กับสโมสรชื่อดังในอังกฤษอย่างลีดยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะที่แม่ของเขากรีมาริต้าบราวน์ก็เป็นแชมป์สตากรีธาระดับประเทศในยุค 90 ส่วนปู่ของเขาก็เป็นนักวิ่งระยะไกลที่มีชื่อเสียงในนอร์เวย์ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้เป็นปีศาจขนาดนี้ 2. เกือบได้เป็นนักกีฬาแฮนด์บอลอาชีพ ก่อนจะมาเป็นนักฟุตบอลตามรอยพ่อของเขา เอาอิงเก้เคยเล่าให้ฟังในบทสัมภาษณ์ว่าเขาอยากให้ลูกชายได้ลองกีฬาอื่นๆด้วยก่อนจะเลือกเล่นฟุตบอล ซึ่งเออร์ลิงในวัย 14 ปีก็เคยได้ลองเล่นแฮนด์บอลมาก่อนแล้ว ด้วยศักยภาพทางด้านกีฬาที่โดดเด่น ฮาลันด์ทำผลงานในกีฬาแฮนด์บอลได้เป็นอย่างดี จนโค้ชหลายคนอยากให้เขาเอาดีเป็นนักกีฬาอาชีพในด้านนี้ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเลือกเล่นฟุตบอลตามรอยของคุณพ่อ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะมีนักแฮนด์บอลทีมชาตินอร์เวย์แทนที่จะเป็นยอดดาวยิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลานี้ 3. เคยทำสถิติโลกกระโดดไกลตอนอายุ 5 ขวบ คุณเคยรู้หรือเปล่าว่าสถิติโลกอย่างแรกของเออร์ลิงฮาแลนด์เกิดขึ้นตอนที่เขาอายุ 5 ขวบ เขากระโดดได้ระยะทาง 1.63 เมตร ในวันที่ 22 มกราคม ในปี 2006 ผ่านไป 17 ปี สถิติดังกล่าวยังคงอยู่ และนั่นอธิบายได้เป็นอย่างดีว่าทำไมฮาแลนด์ถึงได้เก่งกาจนักในลูกกลางอากาศ 4. เขามีโอกาสเล่นให้ทีมชาติอังกฤษได้ ฮาแลนด์เกิดที่ลีดทำให้เขาสามารถเลือกเล่นให้ทีมชาติอังกฤษได้แต่เขาเลือกเดินตามรอยคุณพ่อด้วยการเล่นให้ทีมชาตินอร์เวย์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลองนึกภาพดูว่าถ้าฮาแลนด์เล่นให้สิงโตคำรามคู่กับแฮร์รี่เคนทีมของแกเรตเซาเกตก็มีทางเลือกในแนวรุกที่อันตรายมากกว่าเดิมขนาดไหน 5. ไอดอลของเขาคือสลาตัน ฮาแลนด์เคยพูดถึงไอดอลทางด้านฟุตบอลของเขาหลายคนรวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดและริโอเนลเมสซี่ อย่างไรก็ดีชื่อที่ออกมาจากปากเขามากที่สุดก็คือสลาตัน อิบราฮิโมวิช ด้วยผลงานที่มีอยู่ในปัจจุบันมีโอกาสสูงมากที่เขาจะได้บัลลังก์ดอร์ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งเป็นสิ่งที่กองหน้าชาวสวีเดนไม่เคยทำได้ตลอดชีวิตค้าแข่งของเขา นอกจากเรื่องเทคนิคการทำประตูที่มีหลายอย่างคล้ายคลึงกันฮาแลนด์ยังมีทัศนคติและลักษณะนิสัยหลายอย่างที่ถอดแบบมาจากสลาตันอีกด้วย 6. ชื่อเล่นคือแมนชิว ด้วยวัยยังไม่ถึง 23 ปีฮาแลนด์มีรูปร่างที่สูงใหญ่และแข็งแกร่งเกินกว่านักเตะในวัยเดียวกันนั่นคือเหตุผลที่เพื่อนร่วมทีมเรียกเขาว่าแมนชิวตั้งแต่สมัยยังอยู่เยาวชนของโมในประเทศบ้านเกิดของเขาอย่างนอร์เวย์ 7. ประเดิมสนามตั้งแต่อายุ 15 แต่เรื่องมันไม่ง่าย ฮาแลนด์ผูกพันกับฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆและได้ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 15 ปี อย่างไรก็ดีทุกอย่างไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นเมื่อเขายิงไม่ได้เลยตลอด 16 นัดแรกกับบาย FK ในดิวิชั่น 2 ของนอร์เวย์แต่เขาก็ยังดีพอจะเตะตาโมสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศซึ่งคว้าตัวกองหน้าดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีม ซึ่งผู้จัดการทีมของโมในตอนนั้นก็คือโอเลกุนนาโซชา 8. เคยยิง 9 ประตูในนัดเดียว ไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวกันว่าฮาแลนด์คือเครื่องจักรถล่มประตูจากสถิติที่ผ่านมาแต่เขาเป็นคนที่ยิงประตูได้ถล่มทลายมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เพื่อคุณยังไม่ทราบฮาแลนด์เคยยิงได้ถึง 9 ประตูในเกมเดียวมาแล้ว ในเกมที่พบกับฮอนดูรัสในฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีฮาแลนด์ทำได้ 3 แฮตทริกและไม่ต้องประหลาดใจเลยที่เขาคว้ารางวัลรองเท้าทองคำในทัวร์นาเมนต์นั้นมาครองได้ 9. ตั้งเสียงนาฬิกาปลุกเป็นเพลงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สมัยที่ยังเล่นในซาลซ์บวร์กเขาเคยให้สัมภาษณ์ผ่านทาง TV2 ว่าเขาเลือกตั้งเสียงนาฬิกาปลุกของตัวเองเป็นเพลงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นั่นคือเสียงนาฬิกาปลุกของผม ผมตื่นเพราะมันในทุกๆวัน มันเป็นเพลงที่ผมไม่เคยเบื่อ ผมตื่นเพราะมันทำให้ผมเริ่มต้นได้อย่างสมบูรณ์แบบในแต่ละวัน 10. กินอาหารตาม CR7 นักกีฬาส่วนใหญ่มีเรื่องหนึ่งที่เหมือนกัน คือพวกเขาต้องใส่ใจเกี่ยวกับอาหารการกิน เพื่อรักษาสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุด ฮาแลนด์ไม่แตกต่างกัน ในปี 2020 พ่อของเขาเล่าว่าลูกชายกินอาหารในลักษณะเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดที่ทานแต่ปลา ไก่ พาสต้า โดยไม่ใส่เกลือหรือซอสใดๆ 11. จับให้ได้ไล่ให้ทัน ด้วยความสูง6 ฟุต 4 นิ้ว เราอาจจะเข้าใจว่าฮาแลนด์คือศูนย์หน้าร่างยักษ์ตามแบบฉบับทั่วไป อย่างไรก็ดี เขาไม่ได้เชื่องช้าและมีแต่ลูกกลางอากาศเป็นอาวุธ กลับกันเขายังมีความเร็วชนิดที่หาตัวจับได้ยาก ในเกมพบกับเปแอสเชเมื่อปี 2020 เขาแสดงให้เห็นความเร็วที่ดีพอจะไปแข่งกรีฑาชิงแชมป์โลกในปี 2018 ในระยะ 60 เมตร ได้อย่างสบายๆ เมื่อเขาวิ่งได้ถึง 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเกมดังกล่าว 12. ดาวรุ่งคนแรกที่ยิงได้ถึง 5 เกมติดต่อกันในแชมเปี้ยนลีก ฮาแลนด์ยิงได้ 20 ประตูจาก 14 นัด เป็นนักเตะที่ทำแบบนั้นได้เร็วที่สุดและอายุน้อยที่สุด นี่อาจเป็นสถิติที่เขาถือครองไปตลอดกาลเลยก็ได้ เขาลงมาเป็นตัวสำรองในเกมพบกับเกงและยิงได้ก่อนจะยิงได้ติดต่อกัน 5 นัดรวดต่อจากนั้นทำให้เขากลายเป็นนักเตะดาวรุ่งคนแรกและเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่เคยทำได้ในเกมยุโรป นอกจากตัวเขามีเพียงเดลปิเอโร เนย์มาร์ คริสเตียโน โรนัลโด และโรเบิร์ต เรวานดอฟสกี้ที่เคยทำได้แบบนี้ 13. 5 ประตูใน 57 นาที ฮาแลนด์เป็นนักเตะคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ยิงได้ถึง 5 ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเดียว ต่อจากลิโอเนล เมสซี่และลุยส์ อาเดรียโน เขาทำสถิติดังกล่าวในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มแอร์แบไลป์ซิกไปแบบหมดลูก 7-0 และผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จ โดยใช้เวลาเพียง 57 นาทีเท่านั้น ขณะที่เมสซี่ใช้เวลา 84 นาที และอาเดรียโนใช้เวลา 82 นาที 14 นักเตะที่เด็กที่สุดและเร็วที่สุดที่ยิงได้ถึง 30 ประตูในแชมเปี้ยนลีก จากผลงานการถล่มประตูในเกมพบกับอาเบไลซิกทำให้ฮาแลนด์ยิงได้ถึง 30 ประตูจากการลงสนามเพียง 25 นัดในเกมแชมเปี้ยนลีก ทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ทำประตูถึงหลักดังกล่าวได้เร็วที่สุดและยังเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำได้อีกด้วย 15 ผูกพันกับลูกฟุตบอล ฮาแลนด์เคยเล่าว่าเขาเข้านอนพร้อมกับลูกฟุตบอล 5 ลูกตอนที่เขาเล่าให้เซาบวกเขากอดลูกบอลและนอนมันไปทั้งแบบนั้น มันเป็นเรื่องจริงกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันเรื่องนี้ ผมชอบเวลาที่ผมทำแฮตทริกได้มันทำให้ผมผูกพันกับลูกฟุตบอลมากขึ้นไปอีก และนี่ก็เป็น 15 สิ่งที่คุณ คุณและคุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเออร์ลิง ฮาแลนด์ แฟนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ 15 สิ่งของฮาแลนด์คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน